สวัสดีค่ะพวกเราช่อง CAKEBURY Channel นะคะ Hi guys, welcome to my channel CAKEBURY Channel ตั้งแต่วันนี้ไลฟ์วอ CAKEBURY Channel วันนี้นะคะน้องเค้กนะคะก็จะมาทำทอดไข่พระอาทิตย์นะคะ โอเคนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรกันเลยนะคะโอเค ตอนนี้นะคะก็ฝนตกนะคะ แบบฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ สวยมากเลยนะคะ ฝนตกอีกเช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็โรงเรียนนะคะ โรงเรียน ไปดูนะคะว่ามีอะไรกัน โอเคนะคะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีไข่สี่ฟองนะคะ ใหญ่ๆ เล็กๆเลยนะคะ ไข่สี่ฟอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นจานใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีช้อนนะคะ ช้อนแบบตีๆเขานะคะ แล้วก็จะมีข้าวร้อนๆนะคะ ข้าวร้อนๆ โอเคนะคะ ก่อนแรกนะคะ เราก็ต้องตอกไข่ก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราออกก่อน ว้าว นี่นะคะ ก็แบบนี้เลย ตอกแบบนี้เลย ที่สี่ฟองด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะตีนะคะ นี่นะคะ ตีให้เขาเข้ากันนะคะ เข้าไข่ขาวนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่ข้าวนะคะ อันนี้นะคะอ่าน้องเค้กกับแม่นะคะ ก็จะกินด้วยกันนะคะ ก็จะใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ต้องอร่อยแน่เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ากระทะใหญ่เท่าไหร่ ถ้ากระทะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็ทำนิดเดียวนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นซอสนะคะ อันนี้นะคะ ข้างในมีอะไรบ้างคะมามี
น้ำปลากับซีอิ๊วขาวค่ะ กับพริกไทย
โอเคนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ เลิศมาก ได้แล้วยัง โอเคนะคะอันนี้นะคะไม่ต้องรอให้เขาอ่าอ่า
ร้อน
ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราต้องใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่นะคะ แบบนี้นะคะ
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็
ไม่ต้องรอให้เขาร้อนนะคะ ถ้ารอให้เขาร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมันก็จะแตกแยกกันนะคะ มันไม่เป็นแผงนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆแผ่เขาแบบนี้นะคะ อย่าไปทำเขาแรงนะคะ เดี๋ยว ไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็ให้เขาแตกแยกกันนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนๆ ค่อยๆทำนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ จะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น เราก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ รอให้เขามีสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็สามารถพลิกได้เลย อันนี้ที่สำคัญนะคะ อันนี้ต้องให้หม่ามี้ทำนะคะ อันนี้ที่สำคัญเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ อู้ อ้า เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้ได้ได้ ว้าว อุ้ยมันสวยมากแก เลิศมาก อันนี้เราใจเย็นๆ ว้าว สวยมากเลยอ่ะทุกคน สมบูรณ์แบบ นี่คือสวยมากเลย อันนี้คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ เขามีความสุขแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ
Put down เค้กมัน hot.
ว้าว ว้าว โอเคนะคะ เราก็จะมาลองชิมเลยนะคะ อันนี้แน่นมากเลยนะคะ โอเคนะคะ มาทำแบบนี้นะคะ โอ้เหมือนพิซซ่าเลย โอ้เป็นไส้แบบข้าว ร้อนนิดนึงนะคะ อืม อร่อยมากเลยนะ อืม ร้อน อืม อร่อยมาก อร่อยไหมคะมันนี้
เมนูโควิด
อันนี้คือเมนูโควิดเป็นได้เลยนะคะ เมนูโควิด
อยู่บ้าน
เมนูโควิดอยู่บ้าน อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีซอส มีไข่ มี มีข้าวนะคะ แล้วก็แค่นั้นเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ